สัปดาห์นี้เรื่องเล่าในต่างแดนก็ยังอยู่ที่ฝรั่งเศสเหมือนเดิมไปชมปราสาทที่เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจของภาพยนตร์และก็หนังหลายเรื่องนะคะเพราะว่าที่ปราสาทแห่งนี้งดงามดั่งเทพนิยายจริงๆนะคะไปกันที่แคว้นนอร์มังดีประเทศฝรั่งเศสค่ะวิหารมงต์ แซงต์ มิเชลค่ะตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของฝรั่งเศสไม่ถึง1กิโลครึ่งนะคะซึ่งที่นี่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกตะวันตกนะคะจุดที่สวยงามก็คือสิ่งปลูกสร้างของที่นี่นะคะเป็นการสร้างในแบบโกธิกที่แสนน่าทึ่งค่ะโดยหินแกรนิตที่นำมาสร้างก็มาจากบนเกาะนั่นเองนะคะคุณผู้ชมรอบๆเนี่ยก็จะเป็นเมืองเล็กๆค่ะแบบดั้งเดิมที่สร้างขึ้นจากอาคารสไตล์ยุคกลางนะคะแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเข้าชมกันไม่ขาดสายโดยประมาณ 2.5 ล้านคนต่อปีแต่จำนวนผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ถาวรนั้นมีอยู่ประมาณแค่ 40 คนเท่านั้นเองนะคะแล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารและโรงแรม 50 แห่งคุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมสถานที่สวยๆแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนอยู่กันเลยล่ะมีกันแค่ 40 คนเองดิฉันลองไปอ่านข้อมูลคร่าวๆเขาบอกว่าปกติที่นี่เขาจะไม่ค้างคืนกันนะคะคุณผู้ชมเขาไปเช้าเย็นกลับเพราะว่าสถานที่นี้เลื่องชื่อในเรื่องความลี้ลับหรือว่าผีดุนั่นเองนะคะสำหรับวิหารแห่งนี้ดูไปก็จะมีความคล้ายๆกับพระราชวังของภาพยนตร์ดิสนีย์หลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นโฉมงามกับเจ้าชายอสูรนะคะซินเดอเรลล่าและถ้าเกิดว่าใครอยากสัมผัสประสบการณ์แบบเทพนิยายนะคะเขามีรถม้าพิเศษนะคะให้บริการด้วยนั่งข้ามไปเกาะได้เลยนะคะนอกจากนี้ที่นี่ก็ยังเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกด้วยนะคะจากประวัติศาสตร์เนี่ยวิหารที่นี่นะคะได้รับการสถาปนาเป็นศาสนสถานค่ะคุณผู้ชมในช่วงปีค.ศ. 708 นะคะแล้วก็มีการสร้างขึ้นมาจริงๆเนี่ยประมาณปีค.ศ. 966 นะคะแล้วก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางด้านของสถาปัตยกรรมนะคะแล้วก็ภูมิทัศน์ทางธรรมชาติกระแสน้ำของเกาะนี้เนี่ยเขาบอกเป็นแบบน้ำขึ้นน้ำลงนะคะบางครั้งเนี่ยก็คือลงไปจนถึง15 กิโลเมตรจากชายฝั่งนะคะหรือก็เวลาที่ขึ้นสูงเนี่ยเขาก็บอกว่าขึ้นสูงเร็วมากนะคะแต่เขาเตือนนะคะคุณผู้ชมเวลาน้ำลงห้ามไปเดินเล่นนะคะคุณผู้ชมเพราะทรายที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทรายดูดค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือไปเดินเล่นไม่ได้นะคะ ทีนี้เรื่องของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่มีความสวยงามก็จริงนะคะแต่ว่าเคยเป็นที่คุมขังนักโทษมาก่อนด้วยในสมัยของนโปเลียนนะคะซึ่งวิหารแห่งนี้เนี่ยนโปเลียนเลือกใช้เป็นที่คุมขังผู้ที่ต่อต้านเขานั่นเองมีนักโทษกว่า 14,000 คนเคยเดินผ่านเส้นทางเกาะนี้นะคะแล้วก็คุกแห่งท้องทะเลนี้เนี่ยก็ถูกปิดนะในปีค.ศ.
1863 นั่นเอง อันนี้ก็คือความสวยงามปนกับประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของที่นี่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความสวยงามของที่นี่เนี่ยมีความลึกลับในหลาย ๆ อย่างที่น่าค้นหาเลยทีเดียวนะคะ และนี่ก็คือปราสาทอันงดงาม ชวนฝันดั่งเทพนิยายนะคะที่มีอยู่ในโลกของความเป็นจริงค่ะ